อากาศร้อนจัดแบบนี้รถ EV แอร์ไม่เย็นเกิดจากอะไร ระบบการทำงานต่างจากรถน้ำมันอย่างไร มีกี่แบบเอาไว้ว่าเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาโอกาสเกี่ยวกับรถ EV ที่กำลังเติบโตแบบก้าวกระโดด มาแล้วคอร์สพื้นฐานรถยนต์ไฟฟ้า 4 ล้อ สอนเริ่มต้นจากศูนย์เลย สนใจสแกน QR Code หรือกดลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Welldone Guarantee อย่างนี้นะครับ ช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคต และพลังงานสะอาดที่น่าสนใจทั่วโลกในที่เดียว พบกับผมเวลคนเดิม ในช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับหลายคนที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าเริ่มเจอปัญหาแล้วก็คือแอร์อยู่ๆก็ไม่เย็น หรือบางคนไปชาร์จรถนะรออยู่ในห้องโดยสารนะครับอยู่ๆแอร์ก็ drop ความเย็นลงมันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับซึ่งในคลิปนี้นะเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับระบบการทำงานของแอร์รถยนต์ไฟฟ้า แล้วมันต่างจากรถน้ำมันอย่างไรมีกี่แบบนะครับซึ่งอันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับหากพูดถึงแอร์รถยนต์ไฟฟ้านะครับต้องบอกว่าเป็นอุปกรณ์ที่กินไฟมากเป็นอันดับ2นะครับรองจากระบบขับเคลื่อนหรือมอเตอร์ไฟฟ้าของรถยนต์ไฟฟ้าเลยก็ว่าได้ ซึ่งปัจจุบันนะระบบแอร์นะครับที่ใช้ในรถ EV หรือรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับแบบแรกเราเรียกว่าระบบคอมเพรสเซอร์นะครับซึ่งจะเป็นคอมเพรสเซอร์ไฟฟ้า และระบบที่2นะครับซึ่งอันนี้จะใช้ในรถบางรุ่นนะฮะไม่ว่าจะเป็น BYD หรือ Tesla นะครับเราเรียกว่าระบบ Heat Pump นี่เองนะครับเอ้าแล้วมันต่างกันยังไงนะฮะผมขอมาเริ่มกันที่ระบบคอมเพรสเซอร์ไฟฟ้ากันเสียก่อนนะครับ มาเริ่มกันที่ระบบแรกนะครับก็คือระบบคอมเพรสเซอร์ไฟฟ้านะครับสำหรับรถ EV นะครับคอมเพรสเซอร์นะจะใช้เป็นคอมเพรสเซอร์ไฟฟ้า และใช้ไฟแรงดันสูงนะหรือต้องเรียกว่าไฟ high volt นะครับก็คือใช้ไฟจากแบตเตอรี่ลูกใหญ่เนี่ยต่อตรงไปที่คอมเพรสเซอร์เลยนะครับซึ่งก็จะมีขนาดตั้งแต่ 200 800 โวลต์ขึ้นอยู่กับสถาปัตยกรรมนะครับซึ่งจะแตกต่างกับคอมเพรสเซอร์รถน้ำมันนะรถน้ำมันเนี่ยจะใช้คอมเพรสเซอร์โดยใช้กำลังจากเครื่องยนต์ในการปั๊มนะครับปั๊มก็คือส่งกำลังผ่านสายพานนะและก็ปั๊มรู้ได้ไงว่ามันใช้กำลังจากเครื่องยนต์นะถ้าดูง่ายๆถ้าเป็นรถน้ำมันเนี่ยช่วงที่อากาศเย็นๆแล้วเราจะสตาร์ทรถนะเราจะแนะนำว่าให้ปิดแอร์ก่อนนะครับเพราะว่าตัวคอมเพรสเซอร์เนี่ยจะไปฉุดกำลังของเครื่องยนต์นะทำให้สตาร์ทยากหรือบางทีเครื่องยนต์เดินรอบเดินเบาอยู่นะครับแล้วเราเปิดแอร์เนี่ยเครื่องยนต์ก็มีโอกาสที่จะดับได้นะเวลาเราเปิดแอร์นะเพราะว่าไปฉุดกำลังจากเครื่องยนต์มานะครับตัวคอมเพรสเซอร์นะครับทีนี้เรามาดูอย่างเจ้าตัวรถ EV นะฮะมันใช้คอมเพรสเซอร์ไฟฟ้าข้อดีก็คือเวลาตัวรถเนี่ยฮะไม่ต้องวิ่งนะครับก็คือเปิดไฟแบตลูกใหญ่ทำงานเนี่ยเราก็สามารถเปิดแอร์นอนรอในรถได้นะครับเพราะว่าเป็นคอมเพรสเซอร์ไฟฟ้าไม่ต้องไปอิงกับระบบขับเคลื่อนนะครับซึ่งอันนี้นะต้องบอกว่ามันกินไฟเยอะนะขึ้นอยู่กับขนาดของตัวคอมเพรสเซอร์นะครับซึ่งปัจจุบันเราแบ่งเป็น 3 กลุ่มนะคอมเพรสเซอร์ถ้าเป็นรถขนาดเล็กเนี่ยจะใช้คอมเพรสเซอร์อยู่ที่ประมาณ 3-5 กิโลวัตต์พูดง่ายๆขนาดคอมเพรสเซอร์กิโลวัตต์เนี่ยก็พอกับตัวแอร์บ้านนะที่เราเรียกว่าเป็น BTU นะครับยิ่ง BTU มากนะครับก็ยิ่งเย็นมากนะครับก็ขึ้นอยู่กับขนาดพื้นที่นะครับรถยนต์ก็เช่นกันนะครับถ้าเป็นรถขนาดเล็กจะอยู่ที่ 3-5 กิโลวัตต์ถ้าเป็นขนาดกลางนะครับคอมเพรสเซอร์จะอยู่ที่ 5-7 กิโลวัตต์นะครับและถ้าเป็นรถไฟฟ้าขนาดใหญ่ประมาณรถ SUV นะครับพวกนี้นะคอมเพรสเซอร์จะอยู่ที่ประมาณ 7-10 กิโลวัตต์เลยนะพูดง่ายๆยิ่งใหญ่ยิ่งกินไฟเยอะนี่เอง ทีนี้เรามาดูหลักการทำงานของระบบแอร์รถยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งต้องบอกว่าไม่แตกต่างกับรถน้ำมันเลยนะต่างกันแค่ระบบคอมเพรสเซอร์ของรถไฟฟ้าเนี่ยใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตลูกใหญ่เป็นหลักนะครับทีนี้เรามาดูหลักการทำงานของระบบแอร์ก็จะเหมือนเดิมนะคล้ายๆกับเดิมนะครับก็คือการลดอุณหภูมินะอยากจะให้ห้องโดยสารเนี่ยมันเย็นลงนะก็คือเอาความร้อนออกจากห้องโดยสารออกไปอยู่นอกรถนี่เองนะครับหลักการทำงานมีเท่านี้เองนะครับซึ่งขั้นตอนแรกของระบบแอร์ก็คือการดูดซับความร้อน ซึ่งที่เราจะใช้ในการดูดซับความร้อนเราใช้น้ำยาแอร์นะเราเรียกว่า refrigerant นะก็คือน้ำยาแอร์ก็คือพอเวลาเจอความร้อนหน่อยนะมันก็จะทำให้ตัวของเหลวเนี่ยกลายเป็นไอ ซึ่งน้ำยาแอร์จะถูกปั๊มโดยคอมเพรสเซอร์นะครับซึ่งคอมเพรสเซอร์ก็ใช้พลังงานไฟฟ้าปั๊มเสร็จนะฮะมันจะมาเจอบริเวณห้องโดยสารนะครับซึ่งตัวเนี้ยมันจะมีคอยที่เรียกว่าคอยทำความเย็นหรือเรียกว่าคอยไอระเหยนะครับซึ่งตรงเนี้ยพอมันโดนความร้อนนะฮะระบบแอร์ก็จะดูดลมนะฮะดูดอากาศในห้องโดยสารนะมาผ่านคอยตัวนี้นะครับพอคอยตัวเนี้ยเจอความร้อนน้ำยาแอร์ก็จะถูกจับความร้อนและกลายเป็นไอ และไอเนี้ยก็จะถูกปั๊มนะครับไประบายความร้อนนอกรถแทนนะครับผ่านตัวคอยร้อนนะเราเรียกว่าหรือ heat coil นี่เองนะครับซึ่งจะอยู่บริเวณหน้าหม้อน้ำแล้วก็จะมีพัดลมเป่าออกมา พอความร้อนเนี่ยมันเจอพัดลมเป่าออกไปนะครับมันไอตัวน้ำยาแอร์เนี่ยที่จะเป็นไอ มันจะกลับมากลายเป็นของเหลว แล้วก็จะวน loop อย่างเงี้ยซ้ำๆนะครับจนกว่าห้องโดยสารจะเย็นลงตามอุณหภูมิที่เราตั้งเอาไว้นี่เองนะครับซึ่งตัวนี้ต้องบอกเป็นข้อดีนะของคอมเพรสเซอร์ไฟฟ้า คือพอมันมีเซ็นเซอร์อยู่ในความเย็นในห้องโดยสารเนี่ยได้แล้วตามที่ตั้งค่าเอาไว้ ระบบพัดลมหรือระบบระบายความร้อนจะตัดการทำงานทันทีนะครับเพราะอย่าลืมว่ามันใช้ไฟจากแบตเตอรี่ลูกใหญ่นะถ้ายิ่งทำงานหนักมันก็กินไฟเยอะนี่เองนะก็จะทำให้ระยะทางของรถไฟฟ้าเนี่ยสั้นลงเรื่อยๆนะครับบางทีรถไฟฟ้าประหยัดแต่เจอแอร์ทำงานหนักนะก็กินไฟเยอะมากกว่าปกติ มาดูข้อดีข้อเสียของระบบคอมเพรสเซอร์ไฟฟ้านะว่ามีอะไรบ้าง อันแรกเลยข้อดีนะครับก็คือประสิทธิภาพการกินพลังงานถือว่ามีประสิทธิภาพค่อนข้างดีนะครับตัวระบบคอมเพรสเซอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันถูกออกแบบมานะครับให้ทำงานควบคู่กับเซ็นเซอร์นะครับถ้าอุณหภูมิในห้องโดยสารเนี่ยได้ตามที่ต้องการแล้วนะครับระบบก็จะตัดการทำงานนะครับก็คือกินไฟเท่าที่จำเป็นนะตามอุณหภูมิที่เราตั้งนะครับอันที่2นะครับก็ต้องบอกว่ามันสามารถนะครับทำงานแยกระบบกันได้นะคอมเพรสเซอร์ไฟฟ้าเนี่ยเราสามารถเปิดแอร์เฉพาะระบบแอร์ไม่ต้องมายุ่งกับระบบขับเคลื่อนนะเหมือนรถน้ำมันนะครับซึ่งบางยี่ห้อก็จะมี clamp mode นะครับก็คือเปิดแอร์เปิด clamp mode เนี่ยระบบขับเคลื่อนก็จะไม่ทำงานกินไฟเฉพาะเท่าที่ใช้งานนะครับอันที่ 3 คือเงียบนะครับแน่นอนนะพอเป็นคอมเพรสเซอร์ไฟฟ้าเนี่ยต้องบอกเงียบนะครับซึ่งอันนี้เป็นข้อดีของรถยนต์ไฟฟ้าเลยก็ว่าได้ แต่ข้อเสียก็มีเช่นกันนะครับข้อเสียของคอมเพรสเซอร์ไฟฟ้าเลยนะก็คือกินพลังงานค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะมันกินไฟ high volt นะจากแบตเตอรี่ลูกใหญ่นะครับนั่นหมายความว่ายิ่งเราเปิดแอร์ต้องการเย็นฉ่ำๆนะอุณหภูมิแบบเย็นจัดๆเลยจะทำให้ระยะของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยวิ่งได้น้อยลงนะครับระบบแอร์มันไปกินไฟค่อนข้างเยอะนะฮะอันที่2นะครับต้องบอกว่าหากแบตเตอรี่มีปัญหานะครับอาจจะทำให้การทำงานของระบบแอร์เนี่ยมีปัญหาไปด้วยนะครับเพราะมัน connect โดยตรงนะอย่างเช่นนะครับถ้าใครรู้นะอย่างตัว MGEP นะฮะที่บอกว่า ดับกลางอากาศนะครับนั่นก็เพราะว่าไอตัวค่าเซนเซอร์ insulation นะของระบบแอร์เนี่ยมันใช้ไฟ high volt นะมันก็ป้องกันการรั่วไหลถ้าความเป็นฉนวนของระบบแอร์เนี่ยมันต่ำกว่าที่ควรจะเป็นนะมันจะสั่ง shutdown นะครับแบตเตอรี่ลูกใหญ่เลยเพื่อระบบ safety นะครับอันนี้คือข้อเสียเพราะมันลิงก์กันระหว่างแบตเตอรี่กับระบบแอร์นี่เองก็สรุปนะครับสำหรับระบบคอมเพรสเซอร์ไฟฟ้าเนี่ยเหมาะสำหรับรถที่เอามาใช้ในเมืองร้อนนะครับเพราะว่าระบบคอมเพรสเซอร์นะครับเอาไว้ดึงความร้อนจากภายในรถออกเป็นนอกรถนะครับนอกเหนือจากนี้นะไอคอมเพรสเซอร์นะครับมันก็ไอตัว coolant เนี่ยไอน้ำยาแอร์ refrigerant มันจะวิ่งผ่านระบบระบายความร้อนของมอเตอร์และแบตเตอรี่นะหรือบางอันก็จะวิ่งผ่านระบบ control ด้วยนะครับเพื่อให้ความร้อนนะของการใช้งานมอเตอร์แบตเตอรี่แล้วก็ระบบควบคุมเนี่ยยังอยู่ในค่าใช้งาน อย่างมอเตอร์นะฮะจะอยู่ที่ประมาณ-40 ถึง 85 องศานะครับถ้าเป็นแบตเตอรี่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 15 ถึง 30 องศาเซลเซียสนะครับส่วนถ้าชุดควบคุมนะอุณหภูมิใช้งานจะอยู่ที่ 25 ถึง 40 องศานะครับซึ่งพวกนี้นะก็จะใช้ไอ้ท่อน้ำยาแอร์เนี่ยไปวิ่งผ่านนะครับสำหรับรถที่ใช้ระบบคอมเพรสเซอร์นะครับก็จะมีนะครับ MG Neta Ora Good Cat นะครับหรือ Ora 07 นะก็จะใช้เป็นระบบคอมเพรสเซอร์ไฟฟ้าทั้งหมดนะครับเอาและยี่ห้ออื่นนะครับจะใช้ระบบแอร์อีกอันหนึ่งนะซึ่งเราเรียกว่าระบบ heat pump ระบบที่2นะครับก็คือระบบ heat pump นะครับซึ่งเอามาใช้ในรถไม่ว่าจะเป็น Tesla หรือ BYD นะที่เราพูดถึงเมื่อกี้ว่า heat pump เนี่ยมันมีความแตกต่างกับระบบเจ้าตัวคอมเพรสเซอร์ไฟฟ้าตรงที่ว่า heat pump เนี่ยจะมีการนำความร้อนเนี่ยที่ระบบคอมเพรสเซอร์เนี่ยเอาไปทิ้งข้างนอกเนี่ยเอากลับมาใช้ไงนะเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งต้องบอกว่า heat pump เองนะครับก็คือจะมีคอยล์ร้อนมีคอยล์เย็นเหมือนกันนะใช้ของเหลวเหมือนระบบคอมเพรสเซอร์นะก็คือเป็นตัว refrigerant นะครับก็คือ R 1 134นะครับหรือจะเป็นตัว RF 1234 ซึ่งบอกว่ามันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าตัวแบบเดิมนะครับก็คือไอตัวของเหลว refrigerant เนี่ยสามารถดึงดูดจับความร้อนได้ดี แล้วก็ปล่อยความร้อนได้ดีเช่นกัน ซึ่งไอตัว heat pump เนี่ยก็คือเอาความร้อนที่มันพาออกมาแทนที่จะไปทิ้งข้างนอกเอากลับมาวนใช้ใหม่ แล้วเอาไปใช้ตรงไหนนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นการใช้ในเมืองหนาวนะต้องบอกว่าอย่างรถยนต์ไฟฟ้า Tesla เองก็มีการขายออกไปทั่วโลกนะครับมันก็จะมีโซนเมืองร้อนอย่างบ้านเรา หรือโซนเมืองหนาวอย่างนอร์เวย์ซึ่งบางครั้งเนี่ยถ้าต้องการจะให้ห้องโดยสารอุ่นขึ้นนะครับไอ้ระบบ heat pump เนี่ยก็จะสลับโหมดนะแทนที่จะทำความเย็นจากห้องโดยสารดึงความร้อนออกไป มันกลายเป็นว่าดึงความร้อนเข้ามาในห้องโดยสารเพื่อให้อุ่นขึ้นนะครับหรือเอามาทำการอุ่นแบตเตอรี่นะครับเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยก่อนที่จะชาร์จ ถ้าอุณหภูมิต่ำมากๆ-14 องศา-20 องศาเนี่ยมันจะต้องมีการอุ่นแบตเตอรี่นะครับเพื่อประสิทธิภาพในการชาร์จที่ดีขึ้นนะครับและยืดอายุการใช้งานไอ้ความร้อนตรงนี้แหละก็จะมาใช้ในการอุ่นแบตเตอรี่นี่เอง ตัวที่เป็นหัวใจของระบบ heat pump เลยก็คือเรียกว่า super manifold นะครับหรือว่าเรียกว่า octavalve ก็ได้ หรือบางคนจะเรียกว่าเป็นตัว solenoid valve หรือว่าเป็น reverse valve นะครับไอ้ตัวนี้นะจะเป็นตัวในการควบคุมการไหลนะครับว่าเอ้ยนะฮะไอ้ตัวของเหลวร้อนของเหลวเย็นวิ่งตรง loop ไหนนะเมื่อไหร่ที่จะต้องเอาของเหลวเย็นเนี่ยไปวิ่งแบตเตอรี่เพื่อระบายความร้อนนะครับไอ้ตัวนี้ก็จะปิดรูนั้นเปิดรูนี้นะครับให้ของเหลวเย็นเนี่ยวิ่งไปในแบตเตอรี่ หรือเราต้องการสลับจากระบายความร้อนเป็นอุ่นแบตเตอรี่นะครับไอ้ตัว octavalve เนี่ยมันก็จะควบคุมว่าเอาของร้อนเนี่ยวิ่งไปในแบตเตอรี่แทนของเย็นนะครับซึ่งตัวนี้แหละจะเป็นตัวสลับนะฮะก็คือเป็นวาล์วในการสลับโหมดระหว่างโหมดร้อนกับโหมดเย็นนี่เองนะครับทีนี้เรามาดูข้อดีนะของระบบ heat pump นะต้องบอก heat pump เองเนี่ย มันสามารถเอามาใช้กับรถที่ประเทศหนาวๆได้ดีนะครับเพราะว่ามันสามารถสร้างความร้อนได้ความร้อนที่เหลือทิ้งออกไปเนี่ยเอากลับมาใช้ใหม่นะครับซึ่งประเทศที่มีอุณหภูมิตั้งแต่-25ถึง-30เนี่ยสามารถเอามาใช้ได้โดยเฉพาะการอุ่นแบตเตอรี่นะอันนี้สำคัญมากๆอันที่2นะครับก็คือเรื่องของประสิทธิภาพนะ heat pump เนี่ยพอมันเป็นการเอาพลังงานความร้อนกลับมาใช้ใหม่นะมันสามารถประหยัดไฟกว่าระบบคอมเพรสเซอร์ได้ 30-40% เลยก็ว่าได้นะครับนี่คือประสิทธิภาพของระบบ heat pump นะครับแล้วก็เพิ่มทำให้ระยะการวิ่งเนี่ยต้องบอกว่าวิ่งได้ไกลขึ้นนะเพราะมันกินไฟน้อยลงนะครับส่วนข้อเสียของระบบ heat pump เลยนะครับมีอยู่ 2 อย่างหลักๆเลยอันแรกนะถ้าประเทศที่ร้อนจัดนะครับอย่างบ้านเราเนี่ย heat pump เนี่ยต้องบอกว่าสู้นะทำความเย็นสู้ระบบคอมเพรสเซอร์ไฟฟ้าไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมี 2 ระบบนะมีระบบทำความร้อนกับทำความเย็นนะครับส่วนอย่างที่2นะก็คือการซ่อมบำรุงนะครับโดยเฉพาะไอตัว octavalve หรือ super manifold นะครับซึ่งมันจะมี solenoid ไฟฟ้าเนี่ยถ้ามันเกิดรั่วมันเกิดมีปัญหาปิดเปิดได้ไม่ดีเนี่ยไอชุดนี้ค่อนข้างราคาสูงมีความซับซ้อนค่อนข้างเยอะนะครับแต่ต้องบอกว่าอายุการใช้งานก็ไม่ต่ำกว่า 8-10 ปีอยู่แล้วนะก็ไม่ต้องเป็นห่วงไป เราก็จะเห็นว่าระบบแอร์ของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็จะมี 2 ระบบหลักๆนะครับก็คือระบบคอมเพรสเซอร์ไฟฟ้า แล้วก็ระบบปั๊มเนี่ยจะเห็นว่ามันเอาน้ำยาแอร์ไประบายความร้อนแบตเตอรี่ด้วยนะครับดังนั้นนะเราต้องมาดูแลรักษานะครับหลายคนก็จะได้รู้แล้วว่ารถตัวเองเป็นระบบแอร์แบบไหนนะครับอ่ะเรามาดูนะเรื่องการบำรุงรักษานะครับอย่างที่บอกนะบางทีระบบแอร์มีปัญหาจะพาให้แบตเตอรี่เนี่ยเสื่อมไปด้วยนะเพราะว่าระบบระบายความร้อนของแบตเตอรี่ทำได้ไม่ดีนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับถ้าเราจะต้องป้องกันไม่ให้แอร์มันไม่เย็นเนี่ยต้องแก้ยังไงบ้างเราเริ่มจากห้องโดยสารก่อนอันแรกเลยนะครับก็คือต้องการตรวจสอบเปลี่ยนไส้กรองอากาศของห้องโดยสารด้วยนะครับบางทีนะถ้าไส้กรองมันอุดตันหรือมันเริ่มมีกลิ่นนะครับตั้งแต่ 15,000 โลขึ้นไปคุณควรจะเปลี่ยนไส้กรองแอร์นะเพื่อให้อากาศมัน flow ได้ดีนะครับอันที่2นะครับก็คือมันทำความสะอาดตัวคอยล์ร้อนนะครับหรือไอ้ตัวที่มันไปดึงความร้อนนะหรือตัวเองเขาเรียกว่า evaporator นะครับตัวที่มันจับความร้อนในห้องโดยสารถ้ามันมีฝุ่นเกาะหรือมันมีใบไม้เข้าไปอุดเนี่ยโดยเฉพาะคอยล์ร้อนนะครับต้องบอกว่าบางทีระบบระบายความร้อนเนี่ยของรถยนต์ไฟฟ้ามันมีช่องนิดเดียวนะครับถ้ามันมีอะไรเข้าไปอุดตันจะทำให้แอร์ทำงานได้หนักนะครับก็จะกินไฟเยอะนะเผลอๆก็แอร์ไม่เย็นด้วยนะครับดังนั้นควรทำความสะอาดด้วยนะครับอันที่3นะครับเรามาดูในตัวห้องเครื่องกันบ้างนะครับถ้าระบบแอร์ไม่เย็นนะครับสิ่งที่คุณจะต้องตรวจสอบนะครับก็คือตรวจสอบระดับสภาพของสารทำความเย็นนะหรือตัว refrigerant นะครับดูว่าไอตัว refrigerant หรือของเหลวน้ำยาแอร์มันพร่องหรือเปล่านะครับอย่าง BYD Atto 3 เนี่ยเจอบ่อยนะครับบางทีอยู่ๆแอร์ก็ไม่เย็นนะหรือบางคนเนี่ยเอาตัว Atto 3 เนี่ยไปชาร์จ DC นะครับแล้วก็นั่งรอในรถด้วยแอร์ก็ไม่เย็นเฉยนะนั่นก็เพราะว่าน้ำยาแอร์มันพร่องหรือมันไม่พอนะครับแนะนำนะเข้าสู่นะให้ไปอัดไล่น้ำยาแอร์ใหม่รถก็จะกลับมาเย็นขึ้นนะครับเพราะระบบแอร์มันลิงก์กับระบบระบายความร้อนแบตเตอรี่ด้วยอันที่4นะครับก็คือการตรวจสอบบำรุงนะตัวคอมเพรสเซอร์นะครับดูว่าคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันยังทำงานปกติอยู่ไหมมีน้ำมันหรือน้ำยาสารทำความเย็นรั่วไหลหรือเปล่านะครับเพราะคอมเพรสเซอร์เป็นตัวอัดน้ำยาแอร์นะทำให้ระบบน้ำยาแอร์เนี่ยมันวิ่งได้นะครับถ้ามันมีการรั่วไหลนะเราดูที่พื้นนะว่าถ้ามันมีน้ำมันหยดเนี่ยให้สันนิษฐานไว้ก่อนนะว่าระบบอาจจะมีการรั่วไหลนะก็แนะนำให้ไปตรวจเช็คที่ศูนย์นะครับอันสุดท้ายนะครับก็คือ ตรวจสอบเรื่องของพัดลมระบายความร้อนนะครับอย่างที่เรารู้กันนะว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันเรียนระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำแล้วก็มีพัดลมนะเป่าระบายความร้อนออกมานะครับถ้าพัดลมทำงานหนักนะโดยเฉพาะตอนที่เราเปิดแอร์และชาร์จรถไปด้วยนะครับพัดลมจะทำงานหนักมากนะครับถ้าใครทำอย่างนั้นบ่อยๆนะพัดลมอาจจะไปไวอาจจะไปได้ไวนะก่อนวัยอันควรนะอาจจะพังไวนะครับอันนี้ต้องหมั่นตรวจสอบนะถ้าหรือบางครั้งถ้าแอร์ทำงานและพัดลมไม่ทำงานเนี่ยหรือพัดลมมันเสียนะครับควรจะต้องเปลี่ยนพัดลมนะเพราะอันจะทำให้ระบบแอร์เนี่ยระบายความร้อนได้ไม่ดีนะครับอันนี้ก็คือข้อแนะนำในการบำรุงรักษารถยนต์ไฟฟ้าช่วงร้อนจัดๆแบบนี้ ก็สรุปนะสำหรับใครนะที่ใช้รถไฟฟ้าแล้วแอร์ไม่เย็นนะสิ่งที่คุณต้องรู้นะต้องรู้ว่าแอร์ของคุณเป็นระบบอะไรนะเป็นระบบคอมเพรสเซอร์ไฟฟ้าหรือเป็นระบบ heat pump กันแน่นะครับอันที่2นะครับคุณต้องมาดูว่าการทำงานแอร์คุณมันผิดปกติตรงไหนนะครับได้บำรุงรักษาอย่างที่ผมบอกไปหรือเปล่านะครับก็เอาลองมาดูกันนะเพราะอย่าลืมว่าระบบแอร์เนี่ยมันลิงก์กับระบบระบายความร้อนของแบตเตอรี่ด้วยนะถ้าเป็นบางรุ่นนะครับอาจจะทำให้รถไฟฟ้าคุณอายุสั้นลงกว่าที่ควรจะเป็นนะครับยังไงก็ลองดูกันดีๆนะในช่วงอากาศร้อนจัดแบบนี้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับระบบแอร์รถยนต์ไฟฟ้าคิดว่าแบบไหนดีเหมาะกับบ้านเรานะครับแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับหรือใครเจอปัญหาเรื่องแอร์รถไฟฟ้าเจอปัญหาแล้วแก้แล้วแก้ยังไงนะสามารถมาแชร์ในคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นประสบการณ์ดีๆสำหรับคนที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้านะถ้ามันดีผมจะรวบรวมมาทำเป็นคอนเทนต์นะเพื่อให้เพื่อนๆได้รับรู้กันนะเพื่อเป็นประโยชน์ด้วยนะครับสำหรับคอนเทนต์นี้นะถ้าใครคิดว่าดีนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้ถ้ามีความรู้ดีๆนะจะมาเล่าให้ฟังกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ